สวัสดีครับท่านนะพบกับผมชัดเซราพรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นนี่แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดครับก็มีโอกาสได้มานั่งยิงปลาครับ ก็ฝากนะนะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไม่รู้วันนี้จะมีผลงานไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ โอเค นั่งเลยครับ ติดกิ่งไม้นิดเดียวเองครับโอ้โหเสียดายอะไรวะ ไม่โดน โอ้ยโดนครับ ไม่เข้า ได้แต่เกตครับเนี่ย โอ้ จะจอเลย ฝนจะตกแล้วด้วย อะไรวะ เนี่ย เศร้าเลยครับตัวไม่ใหญ่แต่ก็ได้กับข้าวเลยนะ ดูดิ ไม่ก็ยิงใกล้ๆนะเนี่ย จะมาอีกไหมเนี่ยไม่น่ามาแล้วดูนะ อืม ลองนั่ง ต่ออีกสักพักนึงครับไม่รู้จะมีตัวไหม ตัวไหม โดนครับโดน รอบนี้โดน โอ้โห นึกว่าไม่โดนแล้ว นี่ครับ อุ๊ย ติดไม่ดีครับ เดี๋ยวต้องรีบลงไปเอาครับ เอ้ยเดี๋ยวหลุดนะ โอ้ย ติดนี่อย่างเดียว อุ้ยหลุด อะไรวะเนี่ย จบเลย หมดสิทธิ์แล้ววันนี้ โอ้โหมันไม่เข้าครับเนี่ย ยางอ่อนแล้วมั้งเนี่ย มันไม่เลยเงี้ยงแรกไปครับ โอ้เสียดายครับใหญ่ด้วย น่าจะ ต้องมีเกือบสองโล โอ้ย เนี่ย เก็บยังอยู่นะครับ ไม่เข้ากับยางแต่ยางอ่อนนะครับ เนี่ย เศร้าใจ สาล้อครับเห็นมันมาขึ้นรอบนึงแล้วขยับปืนไม่ได้ เจ๋งครับกลับบ้านดีกว่างี้ กลับบ้านครับ จะรีบลงไปเอาแล้ว
ก็น่าจะลากันแค่นี้ครับ โอ้ไม่รู้วันนี้ เกิดอะไรขึ้นครับปลาพุ่มนี้สงสัยจะมีของดีครับ ยิงไม่เข้าครับโอ้ยพลาดสองตัวเลยครับ โอเค ต้อง ลากลับกันเท่านี้นะครับ ไม่ให้เห็นหน้าครับอายครับ โอ้ยังไงฝากแล้วนะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องพรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นให้ด้วยนะครับ โอเคไว้แก้มือวันหน้าครับ โอ้ย พลาดครับ พลาดพลาดแบบ อย่างแรงเลยครับ <laughs> โอเคครับบายครับ